สิ่งที่ทำอยู่สำหรับทักษิณมีพระบรมราชโองการให้ลดโทษเหลือจำคุก1 ปีไม่ยอมติดคุกอันนี้มันลุกแก่อำนาจรัฐมนตรียุติธรรมซึ่งเป็นลูกน้องเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงของทักษิณมาบอกว่านี่ทักษิณกลับเข้าเมืองไทยภายใต้รัฐบาลประยุทธ์เสี่ยงขนาดไหนจะเสี่ยงอะไรมันตกลงกันไว้ก่อนแล้วมันแถแล้วคิดว่าประชาชนโง่ ไม่เคยมีรัฐบาลใดทุจริตคอร์รัปชันมากเท่ากับรัฐบาลในเครือข่ายของทักษิณชินวัตรผมไม่ได้พูดเองตัวทักษิณก็ถูกยึดทรัพย์รัฐมนตรีติดคุกกันเป็นแถวข้าราชการประจำที่ไปช่วยก็ติดคุกกันเป็นแถว เพราะไอ้500,000 ล้านเนี่ยที่คนเขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยมันไม่ได้ตั้งข้อสังเกตทางด้านการเงินการคลังแบบธนาคารแห่งประเทศไทยเขาตั้งเพียงอย่างเดียวเขาสงสัยว่ามันต้องไปดิจิตอลทำไมทำไมไม่แจกไปซื่อๆทำไมไม่แจกเงินไปเลยทำไมไม่ใช้แอปเป๋าตังที่มีอยู่แล้วมันจะไปทำอะไรมันสลับซับซ้อนขึ้นมาเพราะคุณคิดเรื่องผลประโยชน์ที่ซ้อนทับมีประโยชน์ ที่จะทอนเงินกลับมาหรือไม่ไม่รู้แต่ผู้คนเขาสงสัย มันทำให้เกิดประโยชน์กับนายทุนใหญ่นายทุนยักษ์แบบ CP เอาพูดเลย CPO ที่คุณบอกว่าไปจับจ่ายใช้สอยได้มันมีแต่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ได้ประโยชน์บริษัทนี้ท่านผู้ชมมีมูลค่าเป็นแสนแสนล้านมันไปกระจายคนยากคนจนตรงไหนมันไปกระจายร้านค้าเล็กตรงไหนวะนี่คือสิ่งที่เป็นอยู่คุณทำได้ไหมว่าจะไม่ลุกแก่อำนาจว่าจะไม่ทุจริตคอร์รัปชันนี่แหละที่จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ เกิดการยึดอำนาจ